สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับหงมู่ไทยแลนด์เราพามาอยู่ที่อำเภอลี้จังหวัดลำพูนนะฮะรบกวนแนะนำตัวนิดนึงครับผม
ครับชื่อเบิร์ดครับอยู่ ลีเนี่ยครับ
อันนี้ตำบลเนี่ยครับ
ตำบลศรีวิชัยครับ
ตำบลศรีวิชัยนี่คือไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนหรือว่ามันเป็นพยุงสายพันธุ์ต่างประเทศนั่นเองนะฮะพยุงสายพันธุ์ต่างประเทศก็คือมันมีสายพันธุ์เวียดนามแล้วก็สายพันธุ์ไหหลำ ตรงนี้เป็นเวียดนามหรือไหหลำครับ
ไหหลำครับไหหลำหมดเลยครับ
เป็นไหหลำเนาะ ไหหลำตัวนี้นะครับมีมูลค่าเพิ่มสูงที่สุดแล้วก็เป็นไม้ถือว่าเป็นไม้ที่แพงที่สุดนะครับในจังหวัดลำพูนตอนนี้ไม่มีไม้ชนิดไหนที่แพงกว่านี้แล้วเพราะว่าสมัยก่อนนะฮะปกติเราเข้าใจว่าไม้ที่แพงที่สุดก็คือพยุงไทยแต่ว่าตอนนี้ไม้ที่แพงกว่าพยุงไทยสิบห้าเท่าก็คือตัวนี้นี่เองนะครับคือไม้ฮวงหัวลี่ตอนตอนแรกเนี่ยตัวนี้รับมาจากที่ไหนครับผม
ลำปางครับ
ลำปางที่หงมู่ห้างฉัตร
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะหงมู่ห้างฉัตรลำปางก็เราจะมีศูนย์นะครับอยู่ที่หงมู่ห้างฉัตรลำปางแล้ววันนี้หงมู่ไทยแลนด์นะครับเราก็ได้มาดูแลเกษตรกรผู้ปลูกแบบนี้นะครับที่พอรับต้นกล้าพันธุ์มาเรียบร้อยเนี่ยก็มาปลูกแล้วเราก็ติดตามมาอันนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับเบิร์ต
ปีครึ่งครับ
ปีครึ่ง
ครับ
วิธีการปลูกปลูกยังไงฮะตอนแรก
ตอนแรกก็ขุดขุดลงไปห้าสิบเซนนะครับ
ครับ
แล้วก็ไอ้ปุ๋ยหมักผสมดินที่
โอ้นี่คือรองก้นหลุมอย่างดีเลย
ที่ขึ้นมา ครับแล้วก็ลงไปครับ
นะครับรองก้นหลุมอย่างดีแล้วก็ลงไป
ครับ
ดูแลใส่ปุ๋ยอะไรยังไงบ้างครับ
เป็นปุ๋ยหมักครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นปุ๋ยหมักเนาะ
ครับ
ปุ๋ยหมักปุ๋ยวิทยาศาสตร์ใช้บ้างไหมฮะ
ตอนยังไม่ได้ใช้ครับ
อ๋อโอเคโอเคอ่าควรจะ ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับควรควรจะใช้ปุ๋ยสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้าด้วยนะครับแล้วก็ อ่าอาจจะให้สักสองเดือนสามเดือนต่อหนึ่งครั้งให้น้อยแต่บ่อยครั้งนะครับก็ประมาณ อ่าหนึ่งกำมือรอบๆนะครับก็พรวนดินรอบแบบนี้เขาก็พรวนดินกันดีทำทำกันดีนะครับแต่ว่าปุ๋ยอันนี้ที่เขาใช้คือเป็นปุ๋ยหมักอย่างเดียวที่จริง ดินเป็นดินทรายนะครับผมดูแล้วดินทรายแล้วก็เป็นดินร่วนปนทราย ก็ค่อนข้างจะยังยังขาดความอุดมสมบูรณ์นิดนึงควรจะต้องใช้ทั้งสองอย่างนะครับใช้ทั้งปุ๋ยปุ๋ยคอกปุ๋ยวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับ ปุ๋ยหมักก็ได้ปุ๋ยสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้าคำแนะนำอย่างหนึ่งก็คือว่าอย่าใช้ปุ๋ยยูเรียนะฮะยูเรียหรือสี่สิบหกศูนย์ศูนย์เนี่ยเป็นตัวใหญ่ๆหนักสังเกตดูต้นนู้นฮะต้นนู้นคือเขาเรียกว่าเกิดอาการบ้าใบก็คือว่าถ้าสมมติว่าตรงไหนที่มันไนโตรเจนเยอะเกินเนี่ยใบมันจะเยอะแล้วมันต้นมันจะโน้มล้ม มันจะล้มล้มได้ง่ายเพราะน้ำหนักมันไปอยู่ด้านบนตรงใบครับเยอะเกินไป อ่าควรจะต้องใช้ปุ๋ยสูตรเสมอสิบห้า สิบห้า สิบห้าหรือปุ๋ยสามตัวสิบหก สิบหก สิบหกก็ได้นะฮะเป็นสามตัวคือบำรุงทั้งทั้งใบทั้งลำต้นทั้งรากนะครับบำรุงทั้งสามอย่างเลยไม่ไม่ใช่ว่าเราบำรุงใบอย่างเดียว ตัวนี้ที่ที่รับมาจาก ห้างฉัตรลำปางเนี่ยมีใบรับรองสายพันธุ์ไหม
มีครับ
มีตัวนั้นรู้ไหมครับว่าตัวนั้นสำคัญ สำคัญมากในการส่งออกนะครับสำหรับเกษตรกรทางบ้านไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม้พยุงตัวเนี้ยพยุงไหหลำพยุงเวียดนามเนี่ยมันขึ้นบัญชีสองไซเตสนะครับติดบัญชีสองไซเตสเวลาคุณจะส่งออกไปต่างประเทศเนี่ย คุณจะต้องมีเวลาส่งออกไปต่างประเทศนะครับคุณต้องมี ใบขึ้นทะเบียนเขาเรียกว่าขึ้นทะเบียนตั้งแต่ตั้งแต่ตอนที่เพาะกล้ามาเลยนะครับคือการที่เพาะกล้าเนี่ย มันจะต้องขออนุญาตจากประเทศต้นทางมาจนถึงประเทศไทยคือประเทศปลายทางประเทศต้นทางก็คืออย่างพยุงเวียดนามเราก็ต้องไปขอที่ไซเตสเวียดนาม ถ้าที่จีนเราขอที่ไซเตสจีนนะฮะขอเรียบร้อยปุ๊บ ไซเตสเขาอนุญาตเราถึงจะนำเมล็ดพันธุ์มาที่ประเทศไทยได้และไซเตสประเทศไทยต้องรับรองว่า มันมันลิงก์กันนะฮะเรียบร้อยปุ๊บเรามาขึ้นทะเบียนแปลงเพาะก็จะมีเจ้าหน้าที่จากกรมวิชาการเกษตรเนี่ยมาตรวจแปลงเรานะฮะตรวจตรวจแปลงเพาะจำนวนกี่ต้นอะไรยังไงขึ้นทะเบียนถ้าเขาขึ้นทะเบียนให้เท่านั้นถึงจะส่งออกได้ในตอนถ้าเราปลูกสิบปีผ่านไปแล้วเนี่ย ถ้าคุณไม่มีใบนี้ตั้งแต่แรกนะครับเขาเรียกว่ากล้าเถื่อน คำว่ากล้าเถื่อนนี่คืออะไรคือกล้าเถื่อนก็คือกล้าที่ เก็บเม็ดมาเองขนเม็ดมาเองไม่ได้ขออนุญาตอะไรมาปลูกพอปลูกเรียบร้อยปุ๊บอันนี้คือกฎของไซเตสนะครับ เวลาท่านปลูกไปเรียบร้อยครบสิบปีจะส่งออกนอกถ้าไม่มีเอกสารตั้งแต่แรกมันส่งออกไม่ได้อันนี้คือปัญหานะครับของไม้ฮวงหัวลี่อย่าคิดว่ามันจะเหมือนพยุงไทยเหมือนไม้ไทยต่างๆที่เราเคยปลูกกันมานะครับอันนี้อยากอธิบายให้เกษตรกรทางบ้านได้ฟังแบบนี้คุณเบิร์ตครับแถวนี้มีคนปลูกแบบเราบ้างไหมฮะ
ไม่ไม่มีครับ
ไม่มีแสดงว่ายังเป็นเจ้าใหม่เจ้าแบบยังยังเริ่มแรกเริ่มแรกนะครับในในในเขตนี้เลย
น่าจะไม่มี ครับ
เมื่อกี้ผมก็ไปที่สวนหลายๆที่นะครับของอำเภอลี้เนี่ยผมไปดูหลายๆที่ก็มาดูแลเกษตรกรแถวนี้นะครับแต่ว่าเกษตรกรก็ไม่รู้จักกันว่าเอาคนนี้ปลูกคนนั้นปลูกคนนี้ปลูกแต่ที่จริงตอนถ้าสมมติว่ามันโตขึ้นมานะครับที่เราต้องมาดูแลลูกค้าแบบนี้ดูแลเกษตรกรแบบนี้เพราะว่า เกษตรกรปลูกไปแล้วต้องได้ผล ติดปัญหาอะไรทำไมมันไม่โตทำไมมันเรามาแนะนำให้นะครับแล้วก็ดูแลจนถึง การขึ้นทะเบียนแปลงปลูกเพื่อการส่งออกเมื่อกี้เห็น น้องถามว่าเรื่องสปกใช่ไหมฮะสปกในที่สปกเนี่ยจะสามารถส่งออกได้ไหม ผมบอกเลยนะครับว่าที่สปกส่งออกได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สปกที่โฉนดนะครับเขาเรียกว่าที่ดินที่มีเอกสารสิทธิ์ถูกต้อง ส่งออกได้ทุกตัว หมายถึงเอกสารสิทธิ์ที่ออกให้โดยรัฐนะครับ แต่ถ้าที่ดินพบทห้า ที่ดินที่ไม่มีเอกสารถามว่าปลูกได้ไหมปลูกได้ปลูกได้แต่ใช้ในเมืองไทยมันส่งออกไม่ได้ นะครับใช้ในเมืองไทยก็โต๊ะตู้เตียงเก้าอี้อะไรก็ทำได้ครับไอ้ตัวนี้มันมีข้อดีคือลายไม้มันสวยมากมันก็ได้ราคาเหมือนกันแต่ถามว่าได้ราคาดีเท่าส่งนอกไหมมันก็สู้ส่งนอกไม่ได้ครับส่งนอกถ้ามีเอกสารครบส่งนอกเนี่ยมันราคามันก็ดีกว่าเยอะ นะฮะเพราะฉะนั้นเอกสารสำคัญนะครับเวลาไปรับต้นกล้าไปซื้อต้นกล้ามาจากที่ไหนนะครับตลาดนัดหรือร้านต้นไม้หรืออะไรก็แล้วแต่ให้ศึกษาให้ดูนะครับถามถามคนขายด้วยว่าขอใบรับรองด้วย ถ้าไม่มีใบรับรองนี่บอกไว้เลยว่ามันส่งออกนอกไม่ได้นะครับมันต้องขายในเมืองไทยและในเมืองไทยตลาดไม้ชนิดนี้ก็ยังแคบอยู่นะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือ อ่าใบเขาเรียกว่าคทชนะฮะพื้นที่บางพื้นที่เนี่ยไม่มีเอกสารสิทธิ์เป็นพื้นที่ในป่าไม่มีเอกสารสิทธิ์คือเราเราไปทำทำในที่ของป่าก็คือเป็นที่ของรัฐ เขายังเรียกว่าเป็นที่ของรัฐอยู่ แล้วมันจะมีคณะกรรมการบริหารจัดการที่ดินแห่งชาติเขาเรียกคทช ตอนนี้ ในทุกจังหวัดที่อยู่ใกล้เขตป่านะฮะเขาจะออกใบนี้ให้ถ้าใครก็แล้วแต่ที่มีใบอยู่อยู่ในคทชเนี่ยแสดงว่าคุณก็มีสิทธิ์ที่จะส่งออกได้เช่นเดียวกันนะครับใบนี้รองรับนะฮะรองรับคทชเนี่ยก็คือรัฐบาลมารองรับแล้วว่ารับรองว่าพื้นที่เนี้ย รัฐบาลคล้ายๆโฉนดชุมชนนะฮะ คล้ายๆโฉนดชุมชนเพราะอันนี้มันเป็นคำถามที่หลายๆภาคส่วนนะครับหลายๆเกษตรกรหลายๆท่านหลายๆจังหวัด เขาสนใจที่จะสอบถามมานะครับเราเราก็บอกให้โดยตรงว่าไอ้เรื่องนี้เราศึกษามาอย่างดีแล้วครับเจ้าที่ของรัฐนะฮะศึกษามาอย่างดีแล้วว่า มันมีสิทธิ์ที่จะส่งออกได้ ไม้ชนิดนี้สำหรับใครหลายๆคนนะฮะเกษตรกรหลายๆท่านที่ยังไม่รู้จัก ไม้ชนิดนี้มันเป็นพืชเศรษฐกิจที่คล้ายๆว่ามันเป็นเงินออมเงินออมก้อนโตสำหรับเกษตรกรเพราะเกษตรกรเราเนี่ยสมมติเก็บลำไย เก็บลำไยขายลำไยเรียบร้อยปุ๊บมันก็ได้ปีต่อปีแต่สุดท้ายสิบปีผ่านไป มันก็หมุนเวียนอยู่งั้นอ่ะพอสิบปีผ่านไปก็ก็ยังเหมือนเดิมก็ยังเก็บปีที่สิบเอ็ดก็เก็บลำไยแต่ตัวนี้นะครับ มันปลูกเสริมในในสวนลำไยได้ปลูกเสริมได้นะครับปลูกเสริมได้หรือปลูกพื้นที่อีกพื้นที่หนึ่งเพื่ออะไรครับตัวนี้มันเป็นเงินเกษียณเงินออมก้อนโตสำหรับเกษตรกร คุณสามารถมีเงินล้านได้ ผมบอกเลยว่าที่ปลูกไปเนี่ยคุณเบิร์ตปลูกไปกี่ต้นนะฮะ
ร้อยต้นครับ
ร้อยต้นรู้ไหมว่าหนึ่งร้อยต้นเนี่ยมูลค่าเพิ่มนะครับต่ำสุดๆเลยเอาที่ต่ำสุดเลยอ่ากิโลละห้าร้อยบาทเนี่ยต่ำสุดก็คือจะตกต้นละ หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งร้อยต้นก็เป็นเงินหนึ่งล้านบาท หนึ่งล้านบาทนี่หมายถึงว่าราคาขั้นต่ำนะแต่ถ้าสมมุติว่าราคามันอยู่ที่ สองหมื่น บาทก็ได้สองล้านบาทแสดงว่าคุณเบิร์ตมีเงินรองท้องอยู่ในนี้สองล้านบาทละพื้นที่แค่นี้เองไม่ไม่เยอะนะครับพื้นที่แค่นี้เองนี่ก็สองล้านบาทละสองล้านบาทนี่ถ้าสมมุติว่าราคามันอยู่ที่ สามหมื่น บาทคือมันอยู่ที่ราคาณเวลานั้นๆนะครับตอนที่สมมุติว่าอีกสิบปีอ่ะตอนนี้คุณเบิร์ตปลูกมาหนึ่งปีครึ่ง ก็จะเหลือเหลือเวลาอยู่แปด แปดปีครึ่ง ถ้าอีกแปดปีครึ่งข้างหน้าราคามันอยู่ที่ต้นละ สามหมื่น เราก็ซื้อ สามหมื่น นะครับซื้อ สามหมื่น ซื้อตามราคาจริงในท้องตลาด อ่าถ้า สามหมื่น ก็ตกคุณเบิร์ตจะมีตังค์อยู่สามล้านบาท แล้วเฉพาะไม้พวกนี้นะมีตังค์อยู่สามล้านบาทมันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับเสริมสำหรับเกษตรกรแต่ถ้าสมมุติว่าคุณเบิร์ตปลูก อันนี้คือหนึ่งไร่พื้นที่หนึ่งไร่นะ ถ้าคุณเบิร์ตปลูกสิบไร่คุณเบิร์ตก็จะมีตังค์อยู่ อ่าถ้าสมมติขั้นต่ำเลยก็คือสิบล้านบาทสิบไร่สิบล้านบาทนะครับแต่ถ้าสมมติราคามันขึ้นมาเป็น สามหมื่น บาท ก็จะตกที่สามสิบล้านบาทมันเป็นอะไรที่เกษตรกรเราไม่กล้าที่จะคาดหวังเมื่อก่อน สมัยก่อนนะฮะเกษตรกรไทยไม่มีความที่จะคาดหวังที่จะถือเงินสิบล้านได้เป็นเป็นไปไม่ได้ปลูกลำไยสิบไร่เนี่ย สิบปีผ่านไปผมถามว่าเก็บเงินได้ถึงสิบล้านไหมไม่มีทางแน่นอนเป็นอะไรเป็นเป็นอะไรที่เป็นไปไม่ได้แน่นอนแต่สำหรับไม้ชนิดนี้มันเป็นไปได้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไรเพราะว่า ในตลาดจีนไม้ที่แพงที่สุดคือไม้ชนิดนี้ เราไม่ได้ปลูกตัวที่อันดับสอง สาม สี่ ห้าเราปลูกตัวที่เป็นอันดับหนึ่งในประเทศจีนเลย ไม้มีเป็นหมื่นๆชนิดนะครับ ขนมาจากทั่วโลกเข้าไปประเทศประเทศจีนเนี่ยง่ายๆคือวันละสี่ร้อยตู้คอนเทนเนอร์ประเทศจีนบริโภคไม้เยอะมากเยอะที่สุดในโลกนะฮะ วันหนึ่งเนี่ยประมาณสี่ร้อยตู้คอนเทนเนอร์เข้าประเทศจีนมาจากแอฟริกาลาตินอเมริกา มาจากอินโดนีเซียมาเลเซียทุกอย่าง แม้แต่ไปจากไทยนะครับเข้าไปยังประเทศจีนเนี่ย สี่ร้อยตู้คอนเทนเนอร์แต่ ตัวที่แพงที่สุดคือตัวนี้ไม้ฮวงหัวลี่นี่เองนะครับตัวที่แพงที่สุดเพราะฉะนั้นเรามีไม้ที่แพงที่สุดอยู่ในสวนเราเขาเรียกว่าเป็นทรัพย์สมบัตินะครับเป็นทรัพย์สมบัติส่งต่อถึงลูกหลานได้หรือในชีวิตของเราอีกสิบปีเนี่ย ทันแน่นอนทันใช้แน่นอนสิบปีมันรอไม่นานมันไม่เหมือนอ่ายางนาใช้เวลาสี่สิบปีถ้าเราปลูกยางนาใช้เวลาสี่สิบปีนะครับแล้วมูลค่าเพิ่มสี่สิบปีผ่านไปตกต้นละ ห้าพัน บาทมันก็โหอุตส่าห์รอมาตั้งนานไอ้ต้นละ ห้าพัน เอง ถ้าสมมติเป็นสักต้นสักยี่สิบห้าปีพยุงไทยสามสิบห้าปี เพราะฉะนั้นไอ้ตัวที่ปลูกสิบปีแล้วขายได้เลยเนี่ยมันมีแค่ตัวเนี้ย มันเร็วนะครับ มันวงรอบการตัดมันเร็วมาก มันเร็วแล้วราคามันแพงด้วย มันก็เป็นความหวังให้เกษตรกรนะฮะเป็นความหวังก็คือเราเอ่อเราทำการเกษตรทุกอย่างมาหลายๆอย่างเนี่ยมันสิ่งที่ขาดสำหรับเกษตรกรไทยคือความหวังแทบจะไม่มีความหวังเลย ตัวไหนอย่างปีนี้ลำไยตกใช่ไหมฮะ
ครับ
ลำไยตกมากไหมจากปีก่อนๆครึ่งหนึ่ง
เป็นครึ่งเลยครับ ครึ่งเลย
ก็แสดงว่าเอาถามตรงๆว่าขาดทุนไหมหรือหรือแค่ไม่ได้อะไร
ขาดนะครับ
ขาดเลย
ขาดเลย
คือไม่ไม่ใช่ว่าแค่เท่าทุนเขาเรียกว่าขาดทุนไปเลย
ขาดขาดเลยครับ
โอ้โหแล้วอย่างนี้อ่ะถ้าสมมติว่า ได้กำไรมาสองปีขาดทุนปีหนึ่งก็หมดละ มันก็ต้องหมุนเวียนมันก็ต้องล้มแบบนี้ เพราะฉะนั้นอย่าผมก็แนะนำนะครับคุณเบิร์ตก็คือว่าถ้าเราปลูกตัวนี้ในพื้นที่พื้นที่หนึ่งหรือปลูกเสริมกับลำไยเข้าไปมันเป็นรายได้เสริมระยะยาวอย่างน้อยๆมันเป็นหลักประกันอะของแพงอยู่ในสวนเราอะพูดง่ายๆตัวเนี้ย แล้วมันแพงจริงๆแพงมาก คุณเบิร์ตก่อนที่จะมาปลูกไม้ชนิดนี้คุณเบิร์ตรู้มาจากไหนฮะช่องทางไหน
YouTube ครับ
YouTube
ครับ
ก็ดู YouTube ช่องช่องของผมเลย
ใช่ครับ
คิดว่าตัวเองจะได้ออก YouTube ช่องนี้
ไม่ไม่คิด <chuckles>
เพราะว่าตอนแรกเมื่อกี้ถามนะฮะเห็นน้องถามว่าร้อยต้นบริษัทจะมาดูแลไหมเห็นชัดแล้วใช่ไหมครับมาแน่นอนนะฮะร้อยต้นเราก็มามาเพราะอะไรครับเพราะอย่างน้อยมันเป็นความหวังของเกษตรกรมันเขาเรียกว่ามันเป็นความสุขอะความสุขของเกษตรกรผู้ปลูกและเป็นความสุขของคนที่ส่งเสริม ส่งเสริมให้ปลูกด้วย หนึ่งร้อยต้นถามว่ามันมันเป็นเงินเยอะไหมมันอะไรเยอะไหม มันก็ไม่สู้แบบสิบไร่ยี่สิบไร่เยอะๆแต่พูดถึงว่าทุกคนก็ต้องมีความหวังเหมือนกันน้องที่ปลูกมานี่ก็ตั้งใจตั้งใจปลูก ปลูกมาเห็นไหมว่าปีครึ่งอ่ะมันเร็วนิดเดียวนะ ตั้งแต่ปลูกมาเนี่ยปีครึ่งนี่ผมว่าเร็วนะแป๊บเดียวตอนนี้จากสิบปีปกติทุกคนต้องรอสิบปีใช่ไหม ตอนนี้คุณเบิร์ตเหลือแปดปีครึ่งแล้วมันจะย่นลงไปเรื่อยๆมันจะเหลือเจ็ดปี เจ็ดปีหกปีห้าปีสี่ปีสามปี จนถึงสุดท้ายขุดไม้ขายตรงนี้ขุดไม้ขายแต่ถ้าคุณเบิร์ตยังไม่ขายรู้ไหมว่ามูลค่าเพิ่มนะอายุสิบห้าปีนะไม้ชนิดนี้อายุสิบห้าปีมูลค่าเพิ่มสองเท่าสามเท่าของของไม้ที่ตัดสิบปี เพราะอะไรครับไม้หน้าหน้าไม้ใหญ่ราคามันจะแพงกว่าเดิมไปอีก
อืม
เป็นเท่าตัวสองเท่าตัว
ครับ
ไม้ยิ่งหน้าใหญ่ยิ่งแพงนะครับที่บอกว่าไม้พยุงเคยเห็นไหมที่เขาออกข่าวลักลอบตัดไม้พยุงไอ้ขนขึ้น รถกระบะแบบเนี้ย เต็มรถกระบะมูลค่าสองล้านบาทสามล้านบาทเรางงใช่ไหมเห็นข่าวมันจะแพงเวอร์อะไรนักหนาแต่มันก็จับอยู่แบบนั้นอะแล้วมันก็ออกข่าวแบบเนี้ยสองสามแสนบาทท่อนสองท่อนอันนั้นคือเรื่องจริงนะครับที่เราเห็นอันนี้ก็คือเรื่องจริงเหมือนกันว่าแทนที่เราจะดูแต่ข่าวอย่างเดียวอะไม้ตัวนั้นอะอยู่ในสวนเรา แล้วตัวนี้ดันแพงกว่าไม้ที่ที่ออกข่าวนั่นอะสิบห้าเท่ามันแพงกว่าจริงๆตัวเนี้ยและที่แน่ๆก็คือถูกต้องตามกฎหมายเราไม่ต้องไปลักลอบตัดเหมือนอย่างนั้นอย่าไปกลัวว่า ขนไปไหนมาไหนจะต้องโดนจับเนี่ยเรามีเอกสารไงเอกสารตัวนี้ที่ผมบอกว่าตอนที่ไปซื้อกล้าพันธุ์มามีเอกสารไหมตัวนั้นสำคัญนะครับคุณเบิร์ต
ครับ
ตัวนั้นเก็บไว้ดีๆนะ เดี๋ยวถ้าอายุครบสามปีนะครับสามปีเมื่อไหร่เดี๋ยวผมมาอีกรอบหนึ่งก็คือทีมงานของบริษัทเราจะติดต่อมาแล้วให้ขึ้นทะเบียนแปลงปลูกเพื่อการส่งออกเขาเรียกว่าตัวนั้นน่ะขึ้นทะเบียนแปลงปลูกเพื่อการส่งออกเราจะมีหลักฐานที่ใช้ก็คือ เอกสารสิทธิ์ในที่ดินที่เรามีสปก.ก็ได้ ใบสำเนาไปแค่นั้นเองสำเนาไปคือยื่นว่าเราปลูกแค่นี้เรายื่นยื่นไว้ก่อนเพื่ออะไรครับเพื่อเขาจะออกใบมาใบหนึ่งเขาเรียกว่า ใบ ขึ้นทะเบียนแปลงปลูกพันธุ์พืชอนุรักษ์บัญชีสองเพื่อการส่งออก ถ้ามีใบนี้ปุ๊บ คุณเบิร์ตตัดไม้จากที่นี่ขนไปที่ไหนก็แล้วแต่ไปโดนด่านตรวจที่ไหนนะยื่นให้เขาดูจบ มันไม่เสี่ยงแต่ถ้าสมมุติว่าคุณขนไม้พยุง ขนไม้เต็มคันรถไปขอเอกสารหน่อยครับ ไม่มีครับเอกสารอะไรเอางั้นไปโรงพักก่อน <laughs> มันยาวคราวนี้ยาวเลยนะฮะยาวเลยเพราะฉะนั้นใครบอกว่าเอกสารไม่สำคัญไปคิดใหม่นะครับเอาง่ายๆแค่คุณตัดต้นไม้จากตรงนี้ คุณจะขนเข้าตัวจังหวัดลำพูนเนี่ย ถ้าไม่เจอด่านนะให้เตะเลยเจอด่านแน่นอนแล้วด่านถามว่ามีเอกสารอะไรครับ ไม่มีครับไม่มีก็งั้นเชิญไปโรงพักก่อนขอ ของกลางเก็บไปไว้โรงพักก่อนคุณมีเอกสารอะไรค่อยมาแสดงแล้วจะเอามาจากไหนล่ะเอกสาร ถ้ามันไม่มีแบบนี้มันก็จบนะฮะเพราะฉะนั้นสำคัญมากนะครับเรื่องเอกสาร อ่าอยากให้ อยากให้คุณเบิร์ตเนี่ยฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านนิดหนึ่งว่าตัวนี้มันปลูกง่ายไหมปลูกดีมันน่าปลูกไหม
เร็วมากครับตอนนี้ ที่ดูคลิปอะไรก็ที่คุณโต้งไปดูก็ไวครับแต่ว่าปลูกมันไวจริงครับ
ไวจริง
มันแบบ
แต่งแต่งไม่ทันเขาเรียกว่าแต่งใบไม่ทัน
มัด ครับเรา เรามัดตามไม่ทันครับ
เอาไม้ดามไม่ทัน
ครับ มันมันโตไวจริงครับน่าลองครับ
ครับ
ไม้ตัวนี้
ตัวเนี้ยนะครับที่จริง หนึ่งดูแลเรื่องวัชพืช ง่ายๆหนึ่งดูแลวัชพืชดีๆ
ครับ
สองให้ปุ๋ยอย่าขาดตัวนี้ชอบปุ๋ยชอบปุ๋ยถ้ามีน้ำลดยิ่งดี เอาแค่สองปีแรกให้มันติดแล้วมันยืนต้นได้เนี่ยคือจบไม่ต้องไปทำอะไรละสองปีแรกยืนต้นได้มันก็จะไปของมันเอง นะครับมันจะไปของมันเอง อย่างรวดเร็วนะครับแสดงว่าน่าปลูกใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ก็เป็นพืชความหวังให้กับเกษตรกรในพื้นที่แถบนี้ด้วยเหมือนกันนะฮะ แล้วถ้าสมมุติว่ามันโตขึ้นไปเดี๋ยวก็มีคนมาดูปลูกต้นอะไรมันเป็นยังไงยังไงเขาก็จะปลูกตามเราแล้วเขาปลูกตามเราไม่ต้องห่วงเรื่องล้นตลาดนะครับไม้ชนิดนี้ยังไงก็ไม่ล้นตลาดเพราะว่ามันใช้เวลาเป็นสิบสิบปีกว่าจะขายได้ มันไม่ใช่ใครจะมาปลูกแล้วไปขายพรุ่งนี้ปลูกวันนี้ขายพรุ่งนี้มันจะล้นตลาดถ้าแบบนั้นน่ะ แต่ถ้าตัวนี้คุณไม่ได้ปลูกเมื่อสิบปีที่แล้วป่านนี้คุณก็ไม่มีของที่จะขายเหมือนกันไม่ไม่ต้องห่วงเรื่องล้นตลาด และเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของราคา ไม้ที่แพงที่สุดเป็นอันดับหนึ่งเนี่ย ไม้มีเป็นหมื่นๆชนิดไอ้ตัวที่แพงที่สุดอันดับหนึ่ง มันจะตกไปเป็นที่สองสามร้อยเป็นไปไม่ได้มันจะตกมาอย่างมากที่หกที่เจ็ดมันก็ยังแพงอยู่ดี ให้เรามั่นใจตรงนี้นะครับ
ครับ
อ่าแสดงว่าหงมู่มีตัวตนจริงๆมาดูจริงๆนะครับ โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณคุณเบิร์ตขอบคุณทางนี้นะครับขอบคุณทีมงานด้วยขอบคุณที่ให้กรุณาให้เรามาถ่ายทำรายการแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านนะครับที่กรุณาติดตามรับชม อ่าคลิปต่อไปนะครับเราจะพาไปดูของสวนพ่อเลี้ยงคิดนะครับแล้วก็สวนพ่อเลี้ยงสมชายเราก็จะไปนะครับสวนใหญ่ที่สุดในภาคเหนือเนี่ย ที่ปลูกเป็นหมื่นๆต้นร้อยกว่าไร่รู้ไหมว่าร้อยกว่าไร่เนี่ยหลักร้อยล้านบาทนะมูลค่า ตอนนี้เขาปลูกมาสามปีละสามปีละอีกแค่เจ็ดปีมูลค่าร้อยกว่าล้านบาท อยู่ในจังหวัดลำพูนนี่เองอยู่ในจังหวัดเชียงรายนะครับคนที่ปลูกเป็นหมื่นๆต้น คนไทยจะได้เห็นว่าเกษตรกรทำทำสวนทำไร่เนี่ยในพื้นที่ร้อยกว่าไร่มีเงินร้อยกว่าล้านได้ก็แล้วกันนะฮะอันนี้เป็นเรื่องจริงที่เราจะพาท่านผู้ชมไปดูสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ